เรามีความเชื่อกันว่าพระคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยจะเป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระคาถาที่สวดแล้วเนี่ยจะพลิกชีวิตของเราจากร้ายกลายเป็นดี จากดีอยู่แล้วเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นไป จากที่เคราะห์หนักกลายเป็น เคราะห์เบาได้ หรือ จากที่เบาๆไม่มีเลย สวัสดีค่ะ นิตตี้ จิตสัมผัสค่ะ ช่องนี้เป็นช่องที่เรานำเสนอทางด้านความเชื่อความศรัทธา สิ่งลี้ลับโลกวิญญาณ ประสบการณ์ที่เราได้พบเจอ และประสบการณ์จากการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทหลวงตา สาธุค่ะ ร้องได้แค่นี้ วันนี้พี่นิตตี้จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับกับว่าทำไมเราสวดมนต์แล้วเนี่ยเราเจอ แต่เรื่องราวเจอแต่ปัญหาเยอะแยะมากมายเลย เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะสาเหตุอะไร พี่นิตตี้ก็มีคำถามนี้ ถามหลวงปู่เช่นเดียวกันค่ะ ในขณะที่กำลังสวดมนต์ เพราะว่าตัวของเราเองเนี่ยก็เจอแต่ปัญหา เจอแต่ เรื่องราวต่างๆเข้ามาในชีวิตของเรา ท่านเมตตาตอบว่า ปัญหาเนี่ยมันส่งผลมาหาเราทุกวัน สิ่งที่มันมาหาเราเนี่ยมันมากระทบเราเนี่ย เราได้เคยกระทำไว้แล้วทั้งสิ้น แต่มันมาเพื่อให้เราแก้ไข ถ้าเราสวดมนต์แล้วเราเจอกับปัญหาเนี่ยมาถูกทางแล้ว ให้ปฏิบัติต่อไปอย่าท้อ เพราะว่า เราไม่ได้เดินคนเดียว เรายังมี หลวงปู่ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย ท่าน เดินทางนั้นมาก่อนเราแล้ว และให้เราเนี่ยเดินตามรอยของท่าน ปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ไม่นาน มันขึ้นมา แล้วมันก็ไป มันมาให้เราได้พิจารณา มาให้เราได้รู้ว่า เออ สิ่งนี้นะ ที่เราเคยกระทำกับเขาไว้ สิ่งนี้นะ ที่เราเคยทำผิดพลาดไว้ แล้วได้มาดูถึงสาเหตุว่า มันเป็นเพราะอะไร ทำไมมันจึงได้เกิดขึ้นมาหาเราในช่วงนี้ ประสบการณ์นี้ค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ตัวพี่นิตตี้เองเนี่ย ได้เจอมา ใหม่ๆเลยนะคะ เนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย ก็รู้อยู่แล้วแหละว่า ทุกครั้งที่เราสวดมนต์เนี่ย หลวงปู่ก็จะสื่อบอกว่า เออเนี่ย เราจะโชคดีแล้วนะ เราจะพ้นเคราะห์แล้ว เฮ้ยดีใจอ่ะ จะพ้นเคราะห์ละ ใกล้ละ ก็จะพ้นเคราะห์เรา หลังจากที่สวดมนต์มานานละ ท่านก็บอกว่าให้เราเนี่ยสวดมนต์ สวดมนต์เยอะๆเลย มันสวดมนต์ ให้เข้ามาปฏิบัติอยู่ในห้องพระ ให้มานอนอยู่ในห้องพระเลยนะ เป็นระยะเวลาสองเดือน หลังจากนั้นแล้วเราจะโชคดีเราก็เชื่อนะคะก็เข้ามาแต่หลังจากวันที่เก้าเมษายนได้เข้ามาตั้งสัจจะสองเดือนในห้องพระทุกคืนท่านบอกว่าถ้าเราสวดมนต์แล้วเนี่ยเราง่วงนอนก็ล้มตัวลงนอนได้เลยรู้สึกตัวเมื่อไหร่ก็ลุกขึ้นมาสวด ทำอยู่แบบเนี้ยจนกระทั่งเจ็ดโมงเช้าทุกวัน เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆนะด้วยความที่เราคิดว่าเราจะโชคดีแล้ว ก็ปฏิบัติแบบอืมไม่ได้เคร่งครัดเท่าไหร่สวดมนต์ก็เหมือนแบบสวดไม่ได้ไม่จริงจังในการสวดอ่ะคือสวดหนึ่งชั่วโมงเสร็จก็นอนแล้วลุกขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยท่านก็เลยสื่อบอกว่าทำไมเราถึงไม่ชอบสวดมนต์ทำไมถึงไม่ตั้งใจสวดมนต์ เผื่อมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงเผื่อวันใดวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับแม่เราเนี่ยจะทำยังไงท่านก็เตือนมาแบบนั้นพอหลังจากนั้นเนี่ยพี่นิตตี้ก็เลยได้พอได้ยินคำนี้นะคะเราก็มีพลังในการที่จะสวดเพราะเราเป็นห่วงแม่ไงคะเราก็นั่งสวดไปเรื่อยๆคราวนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็ยังปกติอยู่จนกระทั่ง กลางเดือนพฤษภาเนี่ยคือเริ่มแล้วแม่ก็เริ่มป่วยเจ็บออดๆแอดๆมาอีกแล้วหลังจากที่มันดีขึ้นมาแล้วนะแล้วมันก็มาฟุบลงมาอีกคราวนี้ก็ได้เข้าโรงพยาบาลเข้าไปใน ไอ ซี ยู พี่นิตตี้ก็มนระหว่างนั้นก็ถามหลวงปู่อีกว่า หลวงปู่เจ้าขาไหนว่าหลวงปู่ว่าหนูจะพ้นเคราะห์แล้วไงทำไมแม่จึงได้เข้าโรงพยาบาลแล้วเข้าใน ไอ ซี ยู ด้วยท่านก็เลยบอกว่าอีกไม่กี่วันก็พ้นแล้วแต่ยังให้สวดมนต์อยู่ในห้องพระอยู่นะอย่าเพิ่งออกไปไหน เราก็คิดเฮ้ยจะพ้นยังไงวะเข้าแม่เข้า ไอ ซี ยู แล้วอ่ะจะเป็นยังไง แต่ก็ยังปฏิบัตินะคะก็ยังทำตามที่ท่านชี้แนะท่านมองเห็นอยู่แล้วไงว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยท่านจึงชี้แนะให้เราสวดมนต์ตั้งอกตั้งใจสวดเลยจนกระทั่งคุณแม่เนี่ยป่วยเข้า ไอ ซี ยู หนักจนกระทั่งได้เดินทางกลับไปที่บ้านท่านก็บอกว่ากลับไปเถอะไปเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่เราแต่จะไม่มีการสูญเสียเกิดขึ้น เพราะว่า บุญที่เราได้ทำเนี่ยสะสมมาสะสมมาสะสมมาเนี่ย มันได้เป็นหนุนให้กับ คุณแม่ที่มีอาการป่วยอยู่เนี่ย ให้เขาได้รอดพ้นเพราะว่า ท่านเนี่ยไม่ได้บอกเราว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ท่านบอกแค่ว่าให้สวดมนต์นะให้สวดมนต์ไว้เยอะๆสวดมนต์ไว้เยอะๆพอคุณแม่ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเนาะเราก็ยังสวดมนต์อยู่นะคะก็ยังอยู่ในห้องพระอยู่นะยังไม่ออกไปไหนเพราะยังไม่พ้น มิถุนา ท่านก็บอกว่าพ้นเคราะห์ละ เราก็ถามว่าพ้นเคราะห์แล้วจะโชคดีแล้วใช่ไหมท่านบอกว่ามันมีเวลาของมันอีกนะหลังจากที่บอกว่าพ้นเคราะห์แล้วก็ต้องมีเวลามีระยะเวลาอีกนะคะว่าจะต้องกี่วันไม่ใช่พ้นปุ๊บมันจะโชคดีเลยภายในวันนั้นเลยไม่ใช่ เพราะว่าพอหลังจากที่พ้นเคราะห์มาแล้วเนี่ยพี่นิตตี้ก็ยังถือศีลต่ออีกห้องพระอีกสรุปประมาณสี่เดือนเลยนะตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาจนถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมจึงเป็นวันที่คุณแม่เนี่ย ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วจริงๆ เป็นวันที่ท่านสามารถที่จะ เดินเหินออกนอกบ้านไปไหนมาไหนได้ เป็นวันที่หลวงปู่บอกว่าเป็นวันเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขาแล้ว ด้วยบุญที่เราสะสมมานี่แหละ ดังนั้นจึงจะมาแชร์ให้ฟังว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่เนี่ย ให้เราสวดมนต์ไป และหลังจากนั้นแล้ว สิ่งที่เรารอคอยเนี่ยมันก็มา อย่างตัวพี่นิตตี้เองเนี่ย เราอยากจะขุดน้ำบาดาลให้กับแม่ เนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยไม่มีน้ำประปาใช้นะคะ ยังใช้น้ำแบบว่าน้ำน้ำคลอง เวลาหน้าแล้งไม่มีน้ำเลย มีข้างบ้านเนี่ยขุดน้ำบาดาลค่ะ เจาะน้ำบาดาล เขาก็ได้แบ่งให้แม่ใช้ด้วยนานหลายปีแล้ว อาศัยเขาเอามาให้แม่ใช้เนาะ ก็อยากจะได้มานานแล้วแต่มันยังไม่ได้ นี่พอหลังจากที่พ้นเคราะห์ปุ๊บเนี่ย พอคุณแม่จะพ้นเคราะห์เนี่ย อยู่ดีๆ คุณสามีเขาก็อนุมัติในส่วนของเงินตรงเนี้ยให้เราเพื่อให้เจาะน้ำบาดาลให้กับแม่ ซึ่งตรงเนี้ยหลวงปู่บอกว่ามันเป็นอานิสงส์มากๆเลยนะ ที่เราได้ทำกับแม่ของเรา เหมือนทำให้กับพระอรหันต์พระองค์หนึ่งเลยนะ ที่ให้เขามีความสะดวก ความสะดวกสบายทางด้านของน้ำ น้ำไหลไฟสว่าง ทำให้เราเนี่ยพ้นจากเคราะห์กรรมตรงนี้ไปด้วย ดังนั้นเมื่อมันถึงเวลาเนี่ยมันจะได้ ท่านบอกว่าทำไมแต่ก่อนจึงไม่ได้ ขอมาตั้งนานละ หลายปีละ ทำไมจึงไม่ประสบความสำเร็จทำไมแฟนเขาจึงไม่ให้เรา เขาไม่อนุมัติให้เราไปทำ ก็เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ตัวของคุณแม่เองเนี่ยจะได้ ไม่ถึงเวลาที่ตัวของเราเองจะได้ แต่พอเมื่อมันถึงเวลาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาในทันทีเลยค่ะ ทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะปฏิบัติต่อไปนะคะ หลังจากที่ปฏิบัติมาแล้ว อุ๊ย ความโชคดีมันมาแล้วมันเริ่มมาแล้วค่ะ มันไม่ได้มาตูมทีเดียวนะ มันเริ่มมา มันทยอยมา <laughs> เริ่มไหลมาค่ะมาแชร์ให้ฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยที่ปฏิบัติมาแล้วเจอแต่ปัญหาเจอแต่อะไรต่างๆรุมเข้ามาเนี่ยอดทนนะคะ เพราะหลวงปู่ดูท่านย้ำอยู่เสมอว่าอย่าหยุดนะ ให้ไปต่อ นี่ขนาดเราสวดมนต์ยังมาขนาดนี้ และถ้าหากเราไม่สวดมนต์ล่ะ มันจะขนาดไหน ท่านบอกแค่นี้ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่นิตตี้ก็ต้องขอลาไปก่อน หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไร ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นิตตี้ทำคลิปใหม่ๆ มาให้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ